สวัสดีคนรักปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผม RayZing Channel จะชวนเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ เจ้าต้นพลูด่างนะครับ แล้วก็วิธีการปลูกต้นพลูด่างในตู้ปลากันนะครับ เจ้าต้นพลูด่างนั้นมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เราจะใช้ประโยชน์ จากต้นพลูด่างเนี่ยในการ ดูดซับค่าไนเตรตที่อยู่ในตู้ปลานะครับพลูด่างนั้นมีประโยชน์ ช่วยผลิตออกซิเจนให้โลกของเราด้วยนะครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะ แนะนำวิธีการปลูกต้นพลูด่างในตู้แบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ซึ่งผมเตรียมอุปกรณ์มา ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมจะแนะนำอีกทีนะครับ แล้วไนเตรต เกิดขึ้นในตู้ปลาได้ยังไงต้องไป ดูคลิปเก่าที่ผมทำเอาไว้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องวัฏจักรไนโตรเจนในตู้ปลานะครับ ใครที่อยากรู้ว่าตู้ปลาเรานั้นมีค่าไนเตรตสูงหรือเปล่านะครับ ก็ลองไปหา เจ้า Aquarium Test Kit มา test ดูได้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 400-500 บาทประมาณนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เวลาเราวัดค่าไนเตรตนะครับ จะมีค่าแถบสีบอก เราให้รู้นะครับว่า มีค่าไนเตรตสูงหรือเปล่า สีแดงแดงเข้มอย่างนี้คือค่าไนเตรตสูงมากนะครับ อยู่ในระดับ 160 มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับ ถ้าสีออกสีเหลืองๆก็คือแสดงว่าอยู่ที่0มิลลิกรัมลิตรนะครับ ไปหามาวัดดูได้นะครับ ถ้าอยากรู้ว่าค่าไนเตรตในตู้ปลาของเราสูงหรือเปล่านะครับ ต้นไม้นั้นมันก็ยังต้องการปัจจัยในการเจริญเติบโตด้วยนะครับ เช่นมันต้องการแสงอาทิตย์ ต้องการน้ำ CO2 ปุ๋ยเป็นต้นนะครับ ซึ่งแสงน้ำ CO2 มันก็มีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ปุ๋ยที่ต้นไม้ต้องการจะมี ปุ๋ยธาตุหลัก ปุ๋ยธาตุรอง ปุ๋ยธาตุอาหารเสริมนะครับ ธาตุอาหารหลักก็จะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ ก็คือ NPK นั่นเองนะครับ N ก็คือไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส K โพแทสเซียมนะครับ ซึ่งไนเตรตเนี่ยมันก็คือส่วนประกอบหนึ่งของไนโตรเจนนั่นเองนะครับ ไนโตรเจนก็จะเป็นปุ๋ยหลักของต้นไม้เลยละครับ ซึ่งได้จาก ขี้ปลาได้จากกระบวนการทาง nitrogen cycle ที่เกิดขึ้นในตู้ปลานั่นแหละครับผลิตไนเตรตออกมา กลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้น้ำเป็นปุ๋ยธาตุหลักนั่นเองนะครับทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตงอกงามนะครับ พลูด่างนั้นอยู่ได้ในที่ที่มีแสงรำไรนะครับไม่จำเป็นต้องให้แสงแดดโดนตัวมันตรงๆนะครับพลูด่างเป็นไม้เลื้อยนะครับสามารถเลี้ยงได้ในน้ำและในดินนะครับ พลูด่างก็มีหลายชนิดนะครับมีใบเล็กใบใหญ่สีเขียวสีด่าง สีขาวสีเหลือง สีเขียวเข้มสีเขียวอ่อนนะครับแล้วแต่พันธุ์ของมันนะครับ หาซื้อก็ง่ายราคาไม่แพงนะครับหรือจะขอเพื่อนบ้านเราก็ได้นะครับเดี๋ยวเพื่อนบ้านเขาก็จะเด็ดให้เรามาขยายพันธุ์ได้นะครับขยายพันธุ์ง่ายตัดที่ข้อแล้วก็มาปักชำได้เลยนะครับ พลูด่างที่ผมเลี้ยงนี่โตเร็วมากเลยนะครับนี่ผมเลี้ยงมาได้ปีครึ่งแล้วตั้งแต่โควิดปีที่แล้วนะครับ ปีกว่าๆปีครึ่งแล้ว นี่ตัดรากมันมา2รอบนะครับรากของมันจะยาวมากเลยนะครับถ้าปล่อยไว้6เดือนนี่โอ้โห ยาวลกลุงลังเต็มตู้เลยละครับ ซึ่งถ้าขี้ยิ่งมีขี้ปลาเยอะนะครับ ให้อาหารปลาเยอะก็ยิ่งมีค่าไนเตรตเยอะนะครับเจ้าต้นพลูด่างนี่ก็จะบริโภคอย่างหนักแล้วก็โตเร็วมากเลยนะครับภายใน3สัปดาห์มันแตกยอด 4-5 ใบออกมาเลยแล้วครับ แต่ผมก็ไม่ได้แนะนำให้เราให้อาหารปลาเยอะนะครับการให้อาหารปลาเยอะนั้นก็จะทำให้ เกิดค่าไนเตรตขึ้นเยอะเป็นพิษต่อปลาได้อันตรายเหมือนกันนะครับอันตรายต่อปลามากๆนะครับ แต่ผมสามารถให้ เขาเยอะได้เพราะดูระบบกรองของผมนะครับระบบกรองผมทำมาใหญ่มากเลยนะครับออกแบบระบบกรองล่างด้วยตัวเองนะครับกรองล่าง DIY ซึ่งมีขนาดกรอง 70% ของตัวขนาดตู้เลยนะครับ เป็นกรองล่าง DIY นะครับไม่แนะนำให้เราให้อาหารปลาเยอะสำหรับคนที่ทำกรองมาเล็กๆนะครับแล้วยิ่งเลี้ยงปลาทองด้วยขี้ปลามันเยอะมากนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีต้นพลูด่างในการช่วยจัดการไนเตรตก็จริงนะครับแต่เราต้องมีระบบกรองที่สามารถจัดการแอมโมเนียและไนไตรท์ให้มันเหลือศูนย์ด้วยนะครับ เพราะว่า ระบบกรองชีวภาพจะช่วยจัดการเกี่ยวกับเรื่องแอมโมเนียและไนไตรท์ให้เราเหลือศูนย์ตลอดเวลานะครับถ้าระบบกรองดีจริงแต่ถ้าระบบกรองเราไม่ดีแอมโมเนียและไนไตรท์จะสูงด้วยนะครับพอมันสูงมันจะเป็นพิษและอันตรายต่อปลามากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราอยากให้ ไนโตรเจนไซเคิลเนี่ยผลิต แอมโมเนียไนเตรตออกมาเนี่ยแล้วอยากให้มันได้ค่าเป็นศูนย์ตลอดเวลาทั้ง3ค่าเลยเนี่ยเราหนึ่งเราต้องทำระบบกรองให้มันใหญ่นะครับแล้วกรองดีนะครับ มีเจ้าตัวพลูด่างนี่มาช่วยดูดซับไนเตรตด้วยนะครับแล้วก็ยังต้องมีการเปลี่ยนน้ำ ทุกครั้งทุกสัปดาห์ด้วยนะครับ เจ้าปลาทองตัวนี้มันอยู่กับผมมาได้เกือบ2 ปีแล้วนะครับ ผมตั้งชื่อให้มันชื่อว่าเจ้าเงินกับเจ้าทองนะครับ เจ้าทองผมได้มาจากน้องครับตู้น้องเขาแตกเขาไม่มีที่จะเลี้ยงปลาผมก็เลยไปขอเขา มาเลี้ยงนะครับ เพราะว่า ตู้เขาแตกเขาก็ไม่รู้จะเอาปลาไปไว้ที่ไหนนะผมก็เลยรับมาเลี้ยงนะครับ ส่วนเจ้าเงินเนี่ย ผมไปเจอที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ มีร้านปลาร้านหนึ่งผมรับเขามาในราคา 20 บาท หัวเขาเป็นสีแดงเหมือนธงชาติญี่ปุ่นนะครับ เขาเรียกว่าตันโจครับ ตันโจมีหัวสีแดง แต่พอมันโตขึ้นทำไมไม่รู้มันเหมือนมันเปลี่ยนสี มีสีต่างๆออกตามท้องตามอะไรด้วยนะครับ มีสีแดงกับสีขาวในตัวนะครับ เลยได้โลโก้ ของช่อง RayZing มาเป็นแรงบันดาลใจให้กับโลโก้ของช่องนะครับ เรามาดูวิธีการปลูกต้นพลูด่างในตู้ปลากันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเรามาทำอุปกรณ์กันก่อนเลยครับ ก็มี ไม้แขวนเสื้อเก่าๆครีมเอาไว้ตัดนะครับ ก็กรรไกรไว้ตัดต้นพลูด่างนะครับ 3 อย่างนี้ก็พอแล้วนะครับ เราจะดัดเจ้าไม้แขวนเสื้อเก่านี้ให้มันเข้ารูปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดมาให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ลอง งอเขาแบบนี้เพื่อเอา ตรงนี้ให้เป็นขอบไปเกี่ยวกับกระจกตู้ปลานะครับ ต่อมาผมก็จะเริ่มตัด พลูด่างส่วนเกินออกมาก่อนนะครับ อันไหนที่เกินออกมาผมก็จะตัดมาเพาะชำขยายพันธุ์ต่อนะครับ ตอนนี้เราได้พลูด่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาก็เรามาเริ่มทำ กระถางสำหรับปลูก ต้นพลูด่างนะครับ เริ่มจากเราเอาไม้แขวนเสื้อเก่าเนี่ยมาดัดเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ วงกลมให้มันเหมือนกับกระถางต้นไม้นะครับ พอเราดัดได้เป็นวงกลมแล้วเราก็จะเอาต้นพลูด่างเนี่ยมาสอด ในตัววงกลมนี้นะครับ ตอนนี้เราดัดวงกลมได้แล้วนะครับ แล้วก็เราก็ดัดของอขึ้นมาข้างบน เพื่อจะเป็นขอไว้เกี่ยวกับตัวกระจกในตู้ปลานะครับ หลังจากที่เราทำอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ เราก็ได้อุปกรณ์ มาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เราก็มาคัดเลือก พลูด่างที่จะมา ปลูกใน อุปกรณ์ในกระถางของเรานะครับ ปลูกเสร็จแล้วเราก็เอาไปเกี่ยวที่กระจกได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ